ในเล่มนี้นะครับจะเป็นเล่มสุดท้ายของหัวปกติของ Invincible แล้วนะครับก่อนเรื่องจะเดินทางเข้าสู่ part จบในอีเวนท์ที่ยาวที่สุดของเรื่องอย่างอีเวนต์ The End of All Things ที่จะเป็นการจบเรื่องราวปิดตำนานของฮีโร่คนนี้ลงเพราะงั้นในคลิปนี้พวกเราก็เลยอยากจะเห็นพลังของทุกคนหน่อยครับว่าทุกๆคนรักเรื่องนี้กันขนาดไหนมาครับกดไลค์คลิปนี้ให้ดูหน่อยถ้าถึง 3,000 ไลค์เราจะรีบทำ part จบออกมาให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับเอาละแต่ตอนนี้เราไปลุยกับเนื้อเรื่องเดือดๆกันต่อก่อนดีกว่าไม่มีสิ่งใดที่แกจะรับมือได้เมื่อแทร็กหมายหัวแกแล้วจงน้อมรับความกลัวแบบสุดขีดซะเถอะนี่คือคำโปรยของ Invincible เล่มนี้และยิ่งบวกกับหน้าปกที่มีพี่เฟรดดี้เมอร์คิวรีตั้งงานอาบด้วยน้ำแดงแบบเนี้ยชัดเจนแล้วว่ามากับครอบครัวถึงคราวซวยของจริงแล้วหลังการต่อสู้ที่ยื้อยุดฉุดกระชากกันมานานสุดท้ายมาก็จะเสียท่าเข้าจนได้ครับและถูกโอนานชิงตัวเทอร่าไปก่อนจะปล่อยให้เธอดิ่งพสุธาลงมาอย่างโหดร้ายมาร์คจะตามไปช่วยก็โดนขัดขวางเอาไว้อีกหนูน้อยเทอร่านั้นร้องเรียกมาร์คแบบสุดเสียงแต่มาร์คก็ไปช่วยไม่ได้เพราะถูกเจ้านี่มาขวางเอาไว้ตลอดไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงแกก็จะได้ไปเจอเธอในโลกหน้าพร้อมๆกันอยู่แล้วข้าไม่ปล่อยให้แกต้องเหงาคนเดียวหรอกนะโอนานพูดทิ้งท้ายไม่นะเทอร่าแต่ทว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดแบบนี้กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อจู่ๆจากที่เทอร่าจะตกถึงพื้นอย่างแรงตัวเธอนั้นกลับหยุดกลางอากาศซะงั้นและใช่แล้วนะครับความกลัวสุดขีดได้ไปปลุกพลังวิลทรามของน้องให้ตื่นขึ้นและตอนนี้เทอร่าบินกลางอากาศได้เรียบร้อยพ่อหนูบินได้ดูสิหนูบินได้เฉยเลยแต่ป้าป๋านี่มันต้องทำยังไงต่ออ่ะหนูลงไปข้างล่างไม่ได้ตอนนี้หนูกลัวจังเลยเทอร่านั้นทำตัวไม่ถูกหลังพลังตื่นขึ้นเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นข่าวดีในระดับหนึ่งแต่ทว่าความซวยกลับมาเยือนเร็วกว่าที่คิดพวกเราเนี่ยยังลุ้นว่าเทอร่าจะดิ่งพสุธาไหมเพิ่งจบไปหมาดๆแต่ปัญหาใหญ่ต่อมาก็เกิดขึ้นต่อทันทีเมื่อมีใครบางคนมาจับขาของเด็กคนนี้เอาไว้และไอคนที่ว่าเนี่ยดันเป็นคนที่ไม่อยากจะเจอที่สุดในตอนนี้ด้วยใช่แล้วล่ะครับแทร็กปรากฏตัวขึ้นและจับขาเทอร่าเอาไว้เฮ้ยน่าเสียดายจริงๆนะดิ่งพสุธาลงไปข้างล่างอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วอย่างน้อยก็เจ็บปวดน้อยกว่าที่เจอข้าแหละนะแทร็กพูดข่มขวัญออกมาเทอร่านั้นพยายามดิ้นให้หลุดแต่อย่าหวังว่าจะทำได้เลยแทร็กนั้นดึงเด็กน้อยเข้ามาและชื่นชมว่าเทอร่านั้นเป็นเด็กที่เข้มแข็งมากๆสำหรับคนอายุเท่านี้คงจะดีถ้าได้เจ้ามาเป็นหนึ่งในกองกำลังของข้าแต่ก็น่าเสียดายที่เจ้านั้นดันเป็นลูกของไอ้คนทรยศเพราะงั้นสิ่งเดียวที่รอเจ้าอยู่คือความตายเท่านั้นก็เรียกว่าขู่น้องกันแบบซึ่งๆหน้าเลยแต่เทอร่าก็ยังใจดีสู้เสือและบอกว่าหนูไม่กลัวคุณหรอกแต่จากสีหน้าดูยังไงก็รู้ว่าน้องนั้นกำลังกลัวสุดขีดเลยจะมีใครบ้างล่ะที่อยู่ต่อหน้าแทร็กแล้วไม่มีความเกรงกลัวเกิดขึ้นซึ่งใจหนึ่งนั้นแทร็กก็ชอบความใจกล้าของเทอร่านะแต่อีกใจก็อยากจะทำให้มันจบๆไปและพยายามจะบีบหัวเทอร่าให้ระเบิดคามือใช่ครับพี่แก โหดดิบเถื่อนขนาดนั้นเลยแหละแต่ถ้าว่าจังหวะชี้เป็นชี้ตายแบบนี้กลับมีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเทอร่าเอาไว้ก่อนครับและใครคนนั้นก็คือโอลิเวอร์ผู้แปรพักปลีเข้ามาชนแทร็กและปล่อยให้เทอร่าพยายามบินหนีไปจากนี่เดี๋ยวนี้หลานไปตามหาพ่อให้เจอขณะที่ด้านของมาร์คเองก็กำลังสู้กับไอเด็กเบียวโอนานจนหน้าตาเนี่ยเละเทะทั้งคู่เสื้อผ้าก็ขาดวิ่นไปหมดแต่สุดท้ายก็สลัดหลุดจนได้ส่วนด้านของอีฟเองก็กำลังสู้กับเออร์ซอลเดือดๆเช่นกันหยุดสักทีเถอะเลิกสู้กันได้แล้วสู้กันไปแบบนี้มันไม่มีประโยชน์เลยนะแต่เออร์ซอลกลับตอบมาว่าได้สิฉันจะหยุดแต่ก็ต่อเมื่อเจ้ากลายเป็นปุ๋ยไปแล้วยังไงล่ะเรียกว่าคำพูดคำจาระหว่างต่อสู้ของสาวๆเนี่ยก็เดือดไม่แพ้กันเลยแต่ถ้าว่าจนแล้วจนรอดแม้อีฟจะเป็นแค่มนุษย์แต่ลูกประสบการณ์ก็ทำให้เธอสามารถรับมือกับเออร์ซอลได้โดยจะมีมาร์คตามมาช่วยทีหลังด้วยเจ๋งมากคุณผู้หญิงก่อนที่เจ้าตัวจะบีบคอเออร์ซอลและจับทุ่มลงไปกับพื้นแบบปักลงไปในดินเลยนะครับแล้วทั้งคู่ก็จะพากันไปตามตัวเทอร่ากลับมาซึ่งทางฝั่งนี้เราก็จะเห็นโอลิเวอร์กำลังสู้กับแทร็กแบบโคตรดุเดือดเรียกว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมเละเทะไปเลยโดยจะมีเทอร่ายังลอยอยู่กลางอากาศเพราะยังควบคุมพลังไม่เป็นทีนี้เราก็เห็นชัดกันแล้วนะว่าเจ้ามันเป็นไอ้จอมหลอกลวงเจ้าเนี่ยมันเคยอยู่ข้างเราจริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแทร็กเรียกว่าโมโหจะจัดที่โอลิเวอร์มาเล่นแง่กับเขาทำตัวเป็นนกสองหัวแบบนี้แหละโคตรเกลียดเลยพี่แกก็เลยจับโอลิเวอร์ลากกับโขดหินไปเรื่อยๆพลางด่าแบบยับยับข้าเสียเวลาไปมากกับพวกแทร็กซันครึ่งวิลทรัมและข้ารู้ว่าโลกภายนอกนั้นมันประหลาดสำหรับพวกเจ้าแค่ไหนและคนอย่างเจ้ามันก็ควรจะต้องอยู่กับพวกพ้องคอยพร่ำบอกอะไรต่างๆให้กับพวกเขาสิแต่นี่เจ้ามาเล่นแง่กับข้าเพื่ออะไรว่าแล้วพี่แกก็โยนโอลิเวอร์ทุ่มลงกับพื้นแต่จังหวะนั้นเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นครับเมื่อเทอร่าสาวน้อยผู้โตมากับความกล้าหาญและไม่เกรงกลัวสิ่งใดกลับคิดจะปกป้องอาของเขาด้วยการโดดถีบแทร็กแบบเต็มๆและใช่ครับผลที่ได้คือขาซ้ายที่ถีบไปเนี่ยหักผิดรูปไปเลยขนาดไดโนเสาร์ยังกัดไม่เข้าอะไรๆก็ทำพี่แกไม่ได้แล้วขาเล็กๆของน้องจะทำอะไรได้ไงล่ะโอลิเวอร์เห็นแบบนั้นก็ร้องตกใจมากๆไม่เทอร่าอย่าทำแบบนี้ไอ้หมอนี่มันไม่ใช่คนที่เราจะต่อกรด้วยได้เลยโดยขณะที่ต่อสู้กันเนี่ยมันจะมีบทสนทนาที่น่าสนใจครับเพราะโอลิเวอร์จะสวนแทร็กกลับไปแบบเจ็บจี๊ดว่าแกอาจจะถูกฝึกให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเราแต่รู้อะไรไหมฉันรู้ว่าทำไมแกถึงจงเกลียดจงชังครอบครัวเรามากขนาดนี้เพราะเรามีสิ่งหนึ่งที่พวกแกไม่เคยมีไงพวกเรามีเลือดของลอร์ดอาเกาไหลเวียนอยู่ทั่วร่างและเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำซึ่งมันเป็นสิ่งที่แกจะไม่มีวันได้เป็นและพอพูดจบปุ๊บประโยคเนี้ยคือเรียกว่าจี้ใจดำแทร็กมากๆพี่แกก็เลยตัดสินใจขั้นเด็ดขาดงั้นแกก็แหกตาดูนี่นะเจ้าพวกสายเลือดของอาเกายังไงเลือดมันก็คือเลือดเหมือนกันแหละวะพอว่าจบแล้วแทร็กก็กระซวกโอลิเวอร์กลายเป็นโดนัททันทีตอนนี้วิลทรัมที่ไม่ใช่สายเลือดตรงเล่นงานสายเลือดตรงของอาเกาจนหมดสภาพและทั้งหมดนั้นก็คือทำต่อหน้าเทอร่าที่นั่งขาหักอยู่ตรงนั้นด้วยตอนนี้โอลิเวอร์นั้นชีพจรแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วเทอร่าก็ร้องไห้หนักมากๆโดยหลังจากแทร็กเผด็จศึกโอลิเวอร์ไปแล้วเนี่ยเขาจะเดินมาปลอบเทอร่าด้วยว่าไม่ต้องกลัวไปหรอกหนูน้อยร้องไห้ไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเจ้าเลยก็จะเดินมาเช็ดน้ำตาให้เทอร่าด้วยมือที่เปื้อนน้ำสีแดงอยู่แบบนั้น จนหน้าเทอร่ากลายเป็นสีแดงฉานแบบนี้เลยแหละครับถือว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างจะโหดร้ายและหดหู่กับเราคนดูมากๆแต่ทว่าจังหวะนั้นเองมาร์คกับอีฟที่จัดการเออร์ซอไปแล้วก็ช่วยกันเล่นงานโอนานซะอยู่หมัดโดยจับมันมือไพล่หลังและบีบคอไว้แบบนี้เลยแกจับลูกสาวเราไว้ฉันก็จะจับลูกชายแกไว้เหมือนกันทุกอย่างต้องจบลงตรงนี้ปล่อยเธอไปซะซึ่งแทร็กเองไม่ได้มีท่าทีกังวลอะไรเลยครับเขาค่อยๆหันมามองแบบเงียบๆและเริ่มพูดถึงโอลิเวอร์ว่าน้องชายเจ้ามันหักหลังเจ้ารู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยมันทำงานให้กับข้ามานานแล้วแต่มันดันยอมไม่ได้ที่จะให้ข้าสังหารเจ้าซึ่งก็เลยทำให้เจ้านี่มันไร้ประโยชน์กับข้าลงทันทีคนทรยศยังไงมันก็ทรยศอยู่วันยังค่ำแล้วแทร็กก็ยังเล่นเกมจิตวิทยากับมาร์คต่อด้วยเพราะเขารู้ว่ามาร์คมักจะทำสิ่งที่ฮีโร่ควรจะทำอยู่เสมอเจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเหรอว่าคนอย่างเจ้าจะทำอะไรกับลูกข้าเจ้ามันเป็นพวกที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้องจนเกินไปและนั่นแหละคือจุดอ่อนไอ้พวกที่มักจะทำอะไรในแบบที่ฮีโร่ควรทำสุดท้ายก็มักจะลงเอยด้วยความตายของคนใกล้ตัวเสมอเรียกว่าแทร็กนั้นอ่านมาร์คออกแบบทะลุปลุกโปร่งจนมาร์คเนี่ยเริ่มตะบะแตกทนไม่ไหวแม่มเอ้ยช่างหัวฮีโร่มันสิวะและด้วยความเดือดดาลที่เห็นลูกถูกทำร้ายและน้องชายก็ถูกเล่นงานจนสิ้นสภาพไปแล้วด้วยมาร์คก็เลยละทิ้งความเป็นฮีโร่และจะเข้าต่อสู้กับแทร็กด้วยสัญชาตญาณดิบของวิลทรัมโดยเริ่มแรกจากการบีบคอเจ้าโอนานจนหลุดจากบ่าก่อนเลยแล้วก็ปาร่างลูกชายใส่แทร็กเพื่อเปิดโอกาสให้อีฟตามไปช่วยเทอร่าได้ไม่นะแม่อาโอลิเวอร์เขาเทอร่านั้นร้องไห้เสียขวัญแบบสุดๆทำอีฟหัวใจแทบแหลกสลายและยิ่งจะหนักกว่าเดิมด้วยเมื่อเห็นว่าเทอร่านั้นขาหักผิดรูปไปเลยอีกอีฟก็เลยพยายามจะใช้พลังรักษาลูกให้หายดีด้วยการเสกเฝือกขึ้นมาแต่แม้ร่างกายจะดีขึ้นแต่สภาพจิตใจเนี่ยก็คือย่ำแย่สุดๆส่วนด้านของมาร์คเองก็เข้าปะทะกับแทร็กซึ่งหน้าเพื่อปกป้องครอบครัวและเป็นการปิดฉากศึกที่ค้างคามานานด้วยแต่ทว่าจังหวะที่อีฟกำลังรักษาขาของเทอร่าด้วยการเสกเฝือกมารองรับเนี่ยเธอกลับถูกเจ้าเออร์ซอลที่กำลังเดือดดาลสุดๆเข้ามาโจมตีจากทางด้านหลังแถมการโจมตีครั้งนี้ยังถูกโจมตีเข้ากระดูกสันหลังแบบเต็มๆอีกด้วยตอนนี้ร่างกายของอีฟชาจนไม่รู้สึกตัวอะไรอีกแล้วขยับไปไหนก็ไม่ได้เมื่อกระดูกสันหลังถูกทำลายเส้นประสาทก็จะไม่ทำงานเธอเลยตกอยู่ในสถานะเป้านิ่งเป็นจุดระบายอารมณ์ของเออร์ซอลที่เพิ่งเสียครอบครัวไปอีฟไม่นะมาร์คพยายามขัดขืนแต่ตัวเองก็กำลังเจอศึกหนักอยู่เหมือนกันทำให้สุดท้ายแล้วซีนนี้จะเกิดฉากสุดสะเทือนใจขึ้นอีกครั้งครับเมื่อเออร์ซอลนั้นเกิดบันดาลโทสะเจ้าฆ่าพี่ชายข้าแล้วเธอก็ง้างหมัดซัดลงไปที่หน้าของอีฟแบบสุดแรงซึ่งตรงนี้เราจะไม่ขออธิบาย detail ที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสภาพหน้าของอีฟเนี่ยเละกว่าตอนที่ถูกคอนเควสเล่นงานซะอีกเท่านั้นยังไม่พอนะครับมาร์คที่สู้กับแทร็กในเวอร์ชันที่โกรธจัดๆอยู่เนี่ยเขาก็ถูกแทร็กจัดการฉีกร่างเป็น2ท่อนแบบเดียวกับตอนที่โดนไดโนเสาร์เล่นงานเป๊ะๆแต่ความจริงคือนี่มันไม่ใช่ร่างโคลนแต่เป็นร่างที่แท้จริงของมาร์คเลยเรียกว่าเครื่องในอะไรต่างๆเนี่ยออกมากองข้างนอกซะหมดอีฟนั้นนอนหมดสภาพอย่างทรมานเพราะเธอจะยังไม่ได้สิ้นใจในทีเดียวครับเออร์ซอลก็เลยจะลงมือจัดการให้จบๆแต่แทร็กห้ามเอาไว้ก่อนหยุดเถอะลูกปล่อยให้พวกมันตายอย่างช้าๆให้มันตระหนักได้เองก่อนสิ้นชีพว่า ช่วงสุดท้ายของชีวิตพวกมันกลับไม่มีปัญญาจะ save ลูกสาวเอาไว้ได้ เพราะเราจะปล่อยให้เจ้าตัวน้อยนี่ค่อยๆ อดอาหาร อดน้ำอยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวไปอย่างช้าๆ จนมันตรอมใจและสิ้นใจไปเอง นี่แหละคือสิ่งที่พวกมันต้องชดใช้ หลังจากทำลายจักรวรรดิวิลทรามของพวกเรา มาเถอะลูกไปกันว่าแล้วแทร็กก็บินออกไปพร้อมกับเออร์ซอลที่อุ้มร่างไร้วิญญาณของโอนานไปด้วยทิ้งให้เทอร่าต้องนั่งร้องไห้อย่างโดดเดี่ยว แต่จังหวะนั้นเองเหมือนว่าอีฟจะยังอยู่นะครับ เธอค่อยๆโบกมือหาเทอร่าและทันใดนั้นเองแหละครับจิตวิญญาณแห่งการปกป้องบวกกับเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตอีฟทำให้พลังมหาศาลที่แท้จริงของเธอนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งเหมือนตอนที่ทำกับคอนเควสเป๊ะซึ่งพลังของอีฟเนี่ยมันจะทำให้ในจังหวะที่ร่างของเธอจะตายมันจะเป็นการปลดปล่อยพลังแบบนี้ออกมาจนเกิดแสงสีชมพูวาบและพริบตาเดียวร่างกายของเธอกับร่างกายของมาร์คก็ถูกฟื้นฟูขึ้นมาเหมือนใหม่อีกครั้งเรียกว่าพลังสุด OP ที่โคตรโกงของอีฟถูกดึงกลับมาใช้อีกครั้งในตอนนี้แหละครับก่อนที่ครอบครัวของมาร์คจะเข้ามากอดกันและก็เสกชุดขึ้นมาใหม่ด้วยไม่งั้นโดนเทอร่าล้อแน่ๆอ่ะป๊าป๊าหมาม้าหนูเห็นหมดแล้วนะใช่ครับเมื่อกี้เพิ่งเศร้าอยู่แท้ๆพอเห็นพ่อแม่ตื่นขึ้นมาในสภาพล่อนจ้อนก็อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลยซึ่งการซ่อมแซมตัวเองจากพลังของอีฟเนี่ยนอกจากจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วขาที่ขาดไปตั้งแต่ช่วงที่โดนเล็กซ์เล่นงานก็กลับมาปกติอย่างถาวรแล้วด้วยทีนี้มาร์กเองก็สับสนอยู่เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เขาจะโดนแทร็กจัดการไปแล้วนี่นะซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับหลังจากเขาโดนแทร็กเล่นงานไปตัวเองก็หมดสติไปเลยแต่พอพลังของอีฟที่ปลดล็อกแบบเต็มรูปแบบเมื่อร่างต้นเข้าใกล้สู่ความตายมันก็เลย rebuild ร่างกายของทั้งคู่ขึ้นมาใหม่แถมยังดูเหมือนว่าร่างกายใหม่นี้จะทำให้ทั้งมาร์คและอีฟแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมจากกลไกการป้องกันตัวเองของพลังอีฟอีกด้วยแหละครับแต่เรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นคือแม้ทั้งคู่จะชุบตัวเองขึ้นมากันได้เพราะว่าทั้งคู่นั้นยังไม่ได้ตายแบบ 100% ชีพจรอะไรมันยังเต้นอยู่แต่กับโอลิเวอร์นั้นตรงกันข้ามครับพลังของอีฟไม่สามารถฟื้นคืนคนที่ตายให้กลับมามีชีวิตใหม่ได้ครับโอลิเวอร์ก็เลยเป็นคนที่จากเราไปอย่างสมบูรณ์พร้อมกับเงื่อนงำที่ตายตามตัวเขาไปด้วยว่าสรุปแล้วโอลิเวอร์ตั้งใจหักหลังอัลเลนและทางสมาพันธ์ดาวเคราะห์เพื่อเข้าร่วมกับแทร็กจริงๆหรือเปล่าจนความทุกอย่างมันมาแตกเพราะไม่อยากให้มาร์คถูกจัดการหรือว่าอาจจะเป็นอีกทางหนึ่งโอลิเวอร์นั้นต้องการตบตาแทร็กเพื่อสร้างความไว้ใจและลอกทางพิกัดของพวกนั้นเพื่อพากองทัพไปถล่มให้ราบคาบซึ่งก็มี2ทางที่เป็นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูจากรูปการแล้วโอลิเวอร์เนี่ยเขาไม่ใช่คนเลวเขาคงจะทำอย่างหลังมากกว่าและมันก็กำลังจะสำเร็จอยู่แล้วด้วยแทร็กเนี่ยกำลังไว้ใจโอลิเวอร์สุดๆจนกระทั่งเหตุการณ์มันถูกบีบให้เขาตามมาช่วยมาร์คจนแทร็กหมดความเชื่อใจไปซะก่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรความลับข้อนี้ก็จะถูกเก็บหายไปพร้อมกับโอลิเวอร์ที่จากพวกเราไปอย่างสมบูรณ์แล้วเช่นกันแน่นอนเหตุการณ์นี้ทำให้มาร์คกลับมาโทษตัวเองอีกครั้งแต่คราวนี้เขาจะใช้มันเป็นแรงผลักดันเพื่อล้มล้างแทร็กให้ได้ก่อนที่จะมีใครต้องมาจบชีวิตเพราะเขาแบบนี้อีกที่ผ่านมาเนี่ยเขาวิ่งหนีปัญหามาตลอดจนคนอื่นเดือดร้อนกันหมดแต่รอบนี้มันจะไม่ใช่อีกแล้วเราจะเปิดฉากสู้กลับแบบเต็มกำลังใช่ฉันเข้าใจเธอนะมาร์คเราไม่มีทางที่อยู่สงบสุขกันแบบนี้ไปตลอดแน่ๆถ้าเรื่องมันยังไม่จบเพราะงั้นครั้งนี้ถึงคราวที่เราต้องสู้กลับแล้ว อีฟพูดทิ้งท้ายเล่มนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจครับ ก่อนที่ Invincible เล่มที่ 132 จะจบลงที่ฉากฉากนี้ และปูทางไปสู่อีเวนต์สุดท้ายของเรื่อง Invincible ที่จะกินระยะยาวนานไปมากถึง 12 เล่มถัดจากนี้ หรือก็คืออีเวนต์เนี่ยมันจะยาวไปจนจบเล่ม 144 เลย กับอีเวนต์ที่ชื่อว่า The End of All Things ที่จะได้คนวาดลายเส้นคนเดิมอย่างไรอันออตลีกลับมาสร้างลายเส้นเดือดๆให้เราได้อ่านกันอีกด้วยแหละครับ ยังไงทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะเนี่ยจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายของเรื่องนี้แล้ว ฝากติดตามกันต่อยาวๆจนจบเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ part ต่อไปก็จะเข้าสู่ part จบของเรื่องอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง และกำลังรอเรื่องนี้กันอยู่ไหม เม้นมาคุยกันได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะจากไปในคลิปนี้เนี่ย อย่างที่บอกไป เราอยากเห็นทุกคนแสดงพลังกันหน่อยได้ไหมครับ อยากรู้ว่ามีคนชอบเรื่อง Invincible เนี่ยมากแค่ไหน มาเรามากดไลค์คลิปนี้กันดีกว่าครับ อยากเห็นว่าคลิปเนี่ยมันจะถึง 3,000 ไลค์ไหม ถ้าถึงเราจะรีบทำ part จบต่อแบบด่วนๆให้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ และใครที่ยังไม่เคยกดติดตามพวกเราฝากกดติดตามกล้าติดการ์ตูนเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริงๆ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ